สวัสดีครับเพื่อนๆ และแล้วเราก็ได้มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับลายเกมเศรษฐีกับเด็กกระโปรงอย่างเรานั่นเองนะทุกคนมาดูกันว่าผมจะมาเล่นการ์ดตัวละครตัวนี้นะก็คือทูตสวรรค์กูยงนะทุกคนความสามารถมันคืออะไรหลายคนอาจจะรู้แล้วนะแต่ว่าผมจะมาบอกวิธีหนึ่งว่าสำหรับคนที่ยังไม่รู้ว่าความสามารถที่แท้จริงของทูตสวรรค์กูยงคืออะไรนะมาดูกันเลยความสามารถที่หนึ่งก็คือเมื่อตกแลนด์มาร์คของตัวเอง หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลือกพื้นที่ของฉันหรือพื้นที่ว่างก็คือ และสร้างแลนด์มาร์คทันทีไปยังพื้นที่เลือกและเคลื่อนย้ายไปยังพื้นที่ดังกล่าวก็เหมือนกับ อ่า วาร์ปนั่นแหละนะ วาร์ปไปสร้างแลนด์มาร์คนั่นเองถ้าเราตกพื้นที่ตัวเอง แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือ recharge ก็คือเมื่อตกเมื่อความสามารถ recharge ของเราหมดเราก็สามารถ recharge เพิ่มอีกได้นะ ส่วนความสามารถที่สองก็คือมันจะมีให้เลือกเหมือนกับไพ่ทาโร่นะแต่ความสามารถมันจะไม่เหมือนกัน ซึ่งมันให้เลือก เลือก อันใดอันหนึ่งอ่ะ ก็คือชิ้นที่หนึ่งก็คือส่งไปยังเกาะร้างเมื่อฝ่ายตรงข้ามย้ายทันทีสองครั้งขึ้นไปภายในหนึ่ง turn ก็คืออันเนี้ยมันจะเป็น เขาเรียกว่าอะไรมันจะเป็นเนรเทศไอ้พวกเนรเทศแต่ว่าความสามารถที่สองเนี่ยมันจะเหมือนกันทุกตัวเลยก็คือเมื่อฝ่ายตรงข้ามตกพื้นที่ของฉันหรือทีมโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มค่าผ่านทาง คูณจำนวนพื้นที่สมาชิกและฉัน มีอยู่สูงสุดสองร้อยห้าสิบเออก็คือมันเป็นแบบนี้นี่เอง อ่าจะบอกว่ายังไงดี ก็คือความสามารถที่สองมันเหมือนกันหมดเลยเห็นไหมแต่ว่าอ่ามาดูตาที่สองเมื่อตกแลนด์มาร์คของฝ่ายตรงข้าม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ยกเว้นค่าผ่านทางหลังจากนั้นทาสีสอง turn สาม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เกิดคำเตือน victory ฝ่ายตรงข้าม กักขังฝ่ายตรงข้ามและยกเว้น ยกเลิกการทอยเต๋าจำกัดสองครั้งก็คือก็คือ อ่าผมจะแบบสรุปให้เลยว่าอันที่หนึ่งมันเป็นเนรเทศอันที่สองมันจะเป็น แจ็คแพทแล้วก็อันที่สามมันจะเป็นโดนพิทักษ์ victory นะก็คือความสามารถ มันเลือกแบบนี้แต่ว่าความสามารถที่สองนะมันเหมือนกันหมดเลยก็คือเมืองแพงเออพูดง่ายๆคือเมืองแพง ว่างี้จี้ที่ผมจะเอามาใช้ก็ขอใช้เป็นจี้นี้นะ จี้ผมจะเปลี่ยน เป็นจากหมวก recharge เพราะว่าในตัวของ ทูตสวรรค์นะมันมีอ่า มันมี recharge อยู่แล้วเนาะแล้วก็โดนเนรเทศ เปลี่ยนไปเป็น โอเค เอาเซตนี้เลยทุกคน แล้วก็โดรนแม่เหล็กก็คือเอาไว้ดูดฝ่ายตรงข้ามนะ มาดูว่าจะโหดขนาดไหน มาดูกันเลย เป็นตัวละครที่บอกเลยว่าผมเคยอยากได้มากนะ ช่วง ช่วงตอนที่มันมาใหม่ๆ คือมันโหดมากเลยตัวเนี้ย ถามว่าตอนนี้ยังเล่นได้อยู่ไหม ก็ยังเล่นได้อยู่นะ แต่ว่าไม่ใช่สำหรับการลุยลีก ถ้าลุยลีกนี่คือแบบ เออ น่าจะไปไม่รอด แต่ว่าถ้าเอาไว้เล่นแบบเล่นต่อสู้ในด่านทั่วไปก็เล่นได้อยู่ แล้วก็สนุกด้วยนะตัวเนี้ย อืม เดี๋ยวก่อนนะเราออกก่อน เนื่องจากว่าหา หาเพื่อนเล่นค่อนข้างที่จะนาน โอเคนะทุกคน ผมก็ได้มาเปลี่ยนด่านนะ เนื่องจากว่าด่านที่ผมเล่นนะมันค่อนข้างที่จะหาคนยากเนาะ แต่ว่าด่านเนี้ยก็คิดว่าน่าจะสะดวกมากขึ้น เราก็ได้มาเจอกับตำนานดราก้อนนะ ตัวนี้เป็นตัวแจกอีกตัวหนึ่งที่เป็นสายวิกที่ค่อนข้างที่จะโหดเหมือนกัน โหด โหดมากเลยนะ พอๆแบบ โอ้ กูพูดง่ายๆก็คือโหดนะไอ้ตัวเนี้ย อ่า โดนเราก็ผุดนะ เออ ไม่ของเราใช่ไหม โอเค ของนาง นางใช้จี้อะไรบ้าง ก็คือนางมีหมวก หมวกใบพัดนะ แล้วก็แพพิทักษ์ดรอป แล้วก็แฟนสาวฮีโร่ที่ไปอวกาศ แล้วก็สุดท้ายเป็นโดรนแม่เหล็กเหมือนกัน ผมจัดเซตอะไรมาบ้าง คือเป็นหมวกอาร์ชิลนะ เป็นโดรนแม่เหล็กนะ แล้วก็บัตรเชิญหลุมดำ และสุดท้ายที่กวนๆพระเอกของเราก็คือเชฟหมีนั่นเอง มาดูกัน เราจะมาเล่นสายล้มละลายให้แบบนางปวดหัวนะ เราจะขอไปป้องกันวิกตอรี่ เพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยมันเป็นตัวที่มันเล่นวิกอะเนาะ อืม มาตรงนี้ก่อน วาร์ปไหม ไม่วาร์ปแต่เชิญมานะ เชฟหมี อืม เชฟหมีของเราทำงาน แต่แรกไม่คิดว่าจะโดน แต่นางไม่มีโล่ไงเนาะ แต่นางจะชนะเราแล้วทุกคน สร้างตรงนี้ก่อน โอ้โห ไม่ออก ยึดอีกนะ โอ้โดน โดน ทีนี้โดน ทำลายเต๋า อืม อยากเบิ้ลดีนะ ตังไม่พอก็โดนพระเอกของเราเข้าไป เป็นยังไงล่ะพี่รา บิน อ๋อ ไปบิน เราจะฆ่านาง จบ ดูดมาลูก นางยังมีโล่นะ แต่นี้ เราเบิ้ลสองไป โอ้โห ชี้ด้วยนะ ไม่มีโล่ โอ้ ยังมีโล่อยู่ อยากจะรู้เหมือนกันว่าโล่นางมีเท่าไหร่ ขอดูหน่อยสิ อ๋อ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทีนี้น่าจะตุยแล้วแหละทุกคน ตุยไหม ยอม อืม เป็นยังไงล่ะ สนุกนะทุกคน ตัวนี้เล่นสนุกมาก มันเล่นวิกก็ได้นะ แต่ว่าผมไม่ชอบเล่นวิกเท่าไหร่ จะเล่นวิกก็ต่อเมื่อเอาไว้ลุยลีกแค่นั้นแหละ แต่ถ้าปกติเล่นแบบนี้ผมจะเล่นสายล้ม เพราะว่ามันมันดีนะ แง่วซะ โอ้โห แต่นี้เจอกับยอมรานะ ตัวที่เกือบที่เป็นเมตาอยู่แบบไม่นานนะ ไอตัวนี้บอกเลยเป็นเมตาอยู่ประมาณเดือนกว่ามั้ง ไม่รู้เหมือนกัน แต่รู้สึกว่ามันเป็นเมตาไม่นานถ้าเทียบกับตัวอื่นๆนะ มันพอๆกับ พอๆกับเกรตาไหม ก็น่าจะพอๆกัน แต่ถามว่าสำหรับผมนะ ตัวที่เป็นเมตานานที่สุดก็น่าจะเป็น ถ้าเป็นแบบยุคปัจจุบันนี้นะ ก็คงจะเป็นไอตัว ไกอานะ ผมว่า แต่แต่ไกอาตอนนี้คือมันตกกระป๋องไปแล้ว ถ้าเทียบกับยอมราเกรตาแล้ว หรือว่าเจวอน อืม ผมว่า ไกอาน่าจะเป็นนานสุดนะ แต่ว่าปัจจุบันเนี้ยคนที่เป็นเกรตาก็คนก็คงจะเป็นไอตัวพริวนะสำหรับผม ไม่ใช่ไนกี้ ไนกี้ก็ถือว่าโหดถ้าเทียบกับ เออมันเอาชนะยอมราได้ แต่ว่าก็อย่างนั้นแหละทุกคน มันมีตัวแก้ทาง มันก็มีตัวแพ้แต่ละตัวอยู่ ทีนี้เราจะเบิ้ลสองนะ โอ้โห เอา เอาเข้าไป มาดูกัน สุดท้ายก็ต้องจ่ายนะ คือเราเสี่ยงมากเลย ดูดมาลูก ดูด แต่วาร์ปนะ มันไม่เรียก ไม่เป็นไร ดูตรงนี้ได้อยู่ ไอ้มัมมี่มันความสามารถมันคืออะไรล่ะ ผมยังไม่รู้เลยนะ คือ จี้บางชิ้นเราก็ลืมความสามารถของมันเหมือนกันนะ ถ้าเราไม่ได้ใช้บ่อยๆนะ ยอมรามานี่ โดน เลือกไปเลยครับเชฟ อยากทานอะไรก็บอกมาเลย ต่อให้ไม่มีเงินก็ต้องซื้อนะทุกคน เลือกอีก เออโห เป็นอะไรที่กวนตีนมาก นางก็คงจะคิดอยู่ในใจ โอ้ยกู อะไรกับกูนักหนาวันนี้ ดูดไปหนึ่งรอบ อ๋อ ตานี้แบบหมวกนางช่วยชีวิตนะ เบิ้ลสองไปอีก อ๋อ ไม่ออกเกาะ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะเฟ้ย โห ทำกันได้ คือ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ทำงาน ทำกันได้ลงคอ ยังไง ได้ไปอีกเหรอ มันจะโหดเกินไปแล้วนะเพื่อน อืม ถอยแม่นซะด้วย เราขอไป ตกห้า โอเค จ่ายไปก่อน อ๋อ ไม่ได้จ่ายแล้ว นึกว่าได้จ่าย ดูดมา เลือกมา เลือกเมนูมา ยอมราหรือ อันนี้เอาไปกินก่อน เดี๋ยวนางก็เอามาคืนให้เราอยู่ดี ทีนี้อุดตรงนี้ก่อนนะทุกคน อย่าไปกลัวมัน เห็นไหม นางเอามาคืนให้เราแล้ว เบิ้ลไม่ได้จ้ะพี่ นางมีการ์ดนางฟ้าแต่ก็ไม่ต้องกลัว จะทำยังไงล่ะพี่จ๋า โอเวอร์ชาร์จคืออะไร ตอนนี้คูณหกนะ เป็นอะไรที่น่าจะน่าสนุกอยู่ทุกคน โอ้ย ผมตกเบิ้ลสองทำไมเนี่ย คือ อ๋อ ทาสี อ๋อ เราอยากจะทาสีนั่นเอง เอาทาสีรอบนึงไหม วิกก็ได้นะ ออกกรอบแปดสิบห้า เราจะล้มนางดีไหมทุกคน ที่จริงผมอยากล้มนางมากเลยนะ อ่ะ ตรงนี้ก่อนก็ได้ เรียกมาหนึ่งสเต็ป เฮ้ย มันจะวีคเราทุกคน อืม ทองไม่พอจ้า โอ้โห แบบนี้ก็สวยนะสิ โอ้โห เพิ่มค่าผ่านทางไปอีก โอ้โห ยอมราถึงกับต้องล้มละลาย คงจะปวดหัวแบบว่าแบบเจ็บใจมากนะ แพ้กับตัวแบบเรานะ ทุกคนตัวนี้อย่าดูถูกนะ แบบตัวนี้เป็นอะไรที่โหดมาก เป็นตัวที่ห้ามดูถูกเลย ดูขนาดยอมรานะเนี่ย คือเจอกับคนเดิมอีกแล้วทุกคน สงสัยนางน่าจะเจ็บใจ นางได้เล่นเป็นคนแรกนะ แงวเศร้านะ ปึ๊บ มีบัฟด้วยใช่ไหม มันอัปเกรด อืม ได้มาแบบสดๆใหม่ๆร้อนๆ คือเราอยากจะขอโทษเขานะ แต่ว่าไม่ ไม่ดีกว่า เดี๋ยวเขาจะบอกว่าเราแบบ <coughs> ส่งกล้วยให้เขาอะไรแบบนี้เนาะ ที่จริงเราไม่ได้จะนี่เลยนะ เราก็เข้าใจเวลาเราแพ้มันก็ มันก็เหมือนกันนั่นแหละ อ๋อ ไปบินเหรอ อ๋อ บินด่วน บินด่วน อยู่ตรงนั้นอันตรายนะ บอกก่อน พูดหน่อย พูดนะ แต่พูดผิดที่ ที่จริงจะเล่นวิกดีกว่าไหม เมื่อตามเมื่อกี้เราเล่นล้มไปแล้วเนาะ แต่นี้เรามาเล่นวิกดูนะทุกคน เอาโล่ไปก่อน โอ้โห เบิ้ลสอง แต่นี้เบิ้ลสองดูมันออกสิ โอ้ยดีนะที่ผุดตรงนั้นพอดี นางน่าจะเล่นวิกเรานะทุกคน เออ นางยอมแล้วเปลี่ยนเซตเปลี่ยนเขาเรียกว่าอะไร เปลี่ยนสถานะมาเป็นวิกเฉยเลยทีนี้ เราลองมาเล่นวิกดูนะ เพราะเมื่อกี้เราเล่นล้มให้ดูแล้วใช่ไหม ทีนี้เรามาเล่นวิกดูนะ ผมว่าน่าจะ อืม ไม่ธรรมดา โอ้โห เบิ้ลสองไม่ได้ ทีนี้เราก็จำเป็นต้องทอยเจ็ดนะ ปึ้ง ดูดหนึ่งสเต็ปยังไม่เข้าก็เชิญไปอีกหนึ่ง ป้องกันไม่ให้นางเบิ้ลสิบสองนะ ผุดนะ บอกแล้วว่าผุด ยังไง อย่าอยู่ตรงไหนก็อันตรายบอกแค่นี้แหละ อย่าคิดว่าตรงนั้นมันจะรอด อือหือ โดนเต็มๆทีนี้ ทำลายเอฟเฟกต์ผลกระทบด้วยนะ แต่เราสามารถไป recharge ได้ก็นี่แหละคือข้อดีของนางไม่ดีกว่า ยังไงมันก็โหดอยู่แล้วตัวเนี้ย กลับไป recharge ก่อนนะทุกคน เชิญมา โดนหมีแน่ทีนี้ นั่น ไม่ตกเมืองตัวเองด้วย ไม่ออกด้วย ไม่ออกคงจะเจ็บใจแน่ดู ยังไม่ออกอีก โอ้โห สงสารเขาเหมือนกันนะเนี่ย เบิ้ลสิบสองไปลูก หัวเราะใส่เราด้วย โอ้โห เจ็บใจ อย่าหาว่าฉันไม่เตือน ทองนางไม่พอนะ ไม่ใช่อะไร เพราะว่านางติดคูณสิบหกอยู่ คือเราลืมดูไปอย่างหนึ่งคือเราโดนไอ้อันนั้นอยู่นะ เราโดนเอฟเฟกต์ผลกระทบอยู่ทุกคน ผมลืมไป ก็คือเราไม่สามารถที่จะไปทาสีได้ โห หนึ่ง บี เอาไปเถอะ มันเป็นความผิดพลาดที่จริงมันโหดนะตัวเนี้ย มันเป็นแค่ความผิดพลาดเนาะ แต่ก็ไม่เป็นไร เรามาดูตาใหม่กัน โอ้หนีเลยทีนี้ ทีนี้เราก็ได้มาเจอกับอีกตัวหนึ่งเป็น เอ อาร์ ซี นะ ผมไม่รู้ว่าเป็นชื่อเขาหรือว่าอะไรนะ เราจะมาเล่นวิกให้ดูนะ เมื่อกี้เราเล่นล้มไปแล้วเนาะ <coughs> เราเล่น อ่า เราเล่น ล้มให้ดูแต่แต่นี้เรามาเล่นวิกให้แบบเร็วๆ มาดูว่าเราจะทำได้ไหมนะ นางก็เป็นตัววิกเหมือนกันไอ้ตัวเนี้ย โอ้ย ของใครของมัน มันทาสีได้ด้วยนะ ถ้าจำไม่ผิด หลังๆมานะมีคนกลับมาเล่นไอ้การ์ดตัวเก่าๆพวกนี้แบบก็ก็ มีเยอะเหมือนกันทุกคน อาจจะเล่นเพื่อความสนุกบ้างอะไรแบบนี้ ผมก็เลยแบบมาเล่น เออ ก็เล่นดูก็เป็นอะไรที่ก็สนุกเหมือนกันนะ คือถ้าแบบมันทำแบบเนี้ย คือเราจำเป็นต้องล้มแล้วแหละทุกคน เราไม่สามารถที่จะวิกได้ มัน มันวิกได้แหละ แต่มันนาน เพราะว่ามันสร้างไปเยอะขนาดนี้เนาะ จบ จบล้มมันน่าจะเร็วกว่าผมว่า สร้างเอาสร้างเอา มันชื่ออะไรตัวนี้ อี โว ราเซล นะ เห็นไหมมันสร้างเอาสร้างเอา เราผุดแค่ที่เดียวอะดูมันสร้างหนึ่งสองสามสี่ห้าหก หนึ่งหนึ่งสองสามสี่มันสร้างไปสี่ห้า เราผุดแค่ที่เดียวเอง นี่คือมันเป็น อะไรจะกากขนาดนั้นเนี่ย เอาเบิ้ลสองไป ออกสี่ไม่เป็นไร สามารถกลับมาที่เก่าได้อยู่ ทีนี้แหละ อย่าหวังว่ามึงจะวาร์ป อย่าหวังว่าจะลงอะไรนะเขาเรียกว่า ลงไปยังจุดสตาร์ทได้ เชฟหมีพระเอกของเรา เป็นยังไงล่ะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โดนแบบจุดจุไปเลย วาร์ปไหม วาร์ปนะ คือมันไม่ถึงใช่ไหม น่าจะไม่ถึงอะทุกคน ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราค่อยเบิ้ลสองอีกทีหนึ่งอะ ลุ้นวาร์ปอีกทีหนึ่งนะ เพราะว่าเมื่อกี้เรากดผิด ประมาทด้วยแหละตัวเนี้ย เพราะว่าเห็นว่ามันไม่ได้โหดอะไร โอ้โห ออกเกาะ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะ คือมันทำอะไรอ่ะ ดูสิ หลบหนีออกจากเกาะร้างทันที แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่มีความหมายเลยเหรอ ดีนะที่นางทำลายเต๋าอยู่เนี่ย ยังไง อ๋อ ไปสร้างแลนด์มาร์ค เพื่อที่จะไปเอาโล่นะ เราเบิ้ลสองไปเอา ไม่รู้ว่าจะทำยังไงดี ทีนี้เราก็ไปสร้างที่ มาเบิ้ลคืออะไรหรือ คือบอกเลยด่านใหม่เนี่ยผมเพิ่งมาเล่นนะ ซึ่งผมหายไป สองอาทิตย์เดี๋ยวทุกคน เจ็บจากไนกี้เยอะก็เลยแบบขอไปทำใจสักพักหนึ่งแล้วค่อยกลับมา ทาสีไหม ทาสีไหม เอาใช้ไปเถอะ ไม่ทาสีนะ โอ้ลายนั้นเขาจะชนะเราแล้วทุกคน ดีนะที่มันถอยไม่แม่น เราเบิ้ลสี่ไหม ไม่เบิ้ลแต่ก็สีนะ สี่ เชิญมา เอาหมีไปกิน ทำลายเต่าอีกคงจะรำคาญนะ คือเป็นเราเรารำคาญมากเลยนะแบบเนี้ย ทำลายเต่ากับ กับเขาเรียกว่าอะไรอะ ทำลายเต่ากับอีกอันที่มันน่ารำคาญมากก็คือแบบไอ้พวกชักใยอะ ไอ้พวกใยแมงมุมอะ เวลาโดนปุ๊บมาแล้วแบบโคตรรำคาญ แต่ตัวนี้คือรำคาญมากกว่า สี่ได้ ชอบสี่นะ ไม่รู้เป็นไร ชอบเลขสี่ อืม รีชาร์จด้วยนะ แต่อันนี้คือโคตรโหด เป็นอะไรที่โหดเกินไปแล้ว เจอตัวกากนี่แบบโคตรโหดไปเลย น่าจะยอมแล้วไหม ยอมแล้วไหม ยอมแล้วไหม โอ้โห ยังไม่ยอม ทีนี้คงเป็นไปไม่ได้ โอเค เดี๋ยวเราจะมาเล่นอีกตาหนึ่งให้ดูนะ อืม เจอตัวแจกเยอะมากเลยทุกคน ผมอยากเจอกับไนกี้ยอมราอีกครั้งหนึ่งอย่างเงี้ย คือมันเลือก เลือกชิ้นนี้ก็ได้เอา เพื่อให้มันไม่วาร์ปเนาะ เพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยมันสร้างแลนด์มาร์กแล้วมันจะวาร์ปไง ไม่รู้เหมือนกัน เบิ้ลสองไป ออกเบิ้ลสี่ก็ถือว่าดีอยู่นะ มันเบิ้ลอยู่ เจ็ด ออกเก้าไม่เป็นไร เอาใหม่สู้ไม่สู้ สู้ มาดูน้องเขา น้องเขามีอะไรบ้าง มีจี้แบบ เป็นจี้ลิงก์ของนางเลยนะ ก็คือ มันเป็นการควบคุม โอ้โห จะเรียกแบบ คุมลูกเต๋าทั้งสองหมวกไปเลยอย่างโหด แล้วก็มีอันนี้คือ ถ้าจำไม่ผิดมันจะเป็นดูดแล้วก็ขังนะ ชิ้นเนี้ย แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นรองเท้า รองเท้าโล่แบบ ดีนะ รองเท้าโล่ตัวเนี้ย เมื่อก่อนมันเคยดี แต่ตอนนี้มันตกเมตาไปแล้ว เราจะจบภายใน turn เดียวนะ ค่าซื้อต่อจะแพงขึ้น สาม อย่างโหดทีนี้ ออก ออกทุกอย่างเลย บัตรเชิญไม่ออกนะ ยอมเถอะพี่ เนี่ย คือแบบนี้เราก็ไม่อยากจะส่งอะไรให้เขานะ คือเราก็เข้าใจเวลาเราโดนนะทุกคน ขอโทษเพื่อน โอเค ก็คือก็จบกันไปแล้วนะทุกคน ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ ถ้าใช่ก็อย่าลืมกดติดตาม ใครชอบตัวนี้แล้วก็เออแบบ เอามาเล่นบ่อยๆ ก็สามารถมาแชร์กันได้นะ ใช้เซตอะไรจี้อะไรยังไงก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ บางคนอาจจะใช้ตัวอื่นที่ดีกว่านี้ แล้วก็สามารถแนะนำกันได้นะ เผื่อผมแบบเพิ่ง เพิ่งจะรู้จักหรือว่ายังไม่ได้รู้เลยว่ามีตัวแบบนี้ด้วยนะเงี้ย โอเค bye bye ไปแล้วทุกคน